ได้ช็อตเดียว เห็นมีไหม
เห็นเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วบอกนะคะ
มุกตรงพี่หน่อยหนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวก่อนที่ ดีจ้า ขอขอขอนิ้วชี้ที่รูปหน่อย โอเคครับ เย่โอเคต้องอื่นเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห จัดกล้องเต็มทั้งมุกเลยวันนี้
ไม่เจอทั้งชาติเลย
โอ้สุดยอด
หมุนมานี่หมุนหมุนมาทางลมหมุนมาทางลมโอเค
อ๋อไม่ได้
โอเค
ได้เดี๋ยวเราบอก โอเค มุกไปของมุก โอเคนะคะโอเคนะคะพี่โอเคไหมคะโอเคนะคะ โอเคนะคะอ่ะค่ะ อ่ะถ่ายคู่ค่ะเข้าแถวเลยใครจะถ่ายคู่รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวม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 อ่ะ
บิวบิวบิว กำลังสะบัดเลย
เบียร์เบียร์
ครับอยู่นี่ครับ
เนี่ยพี่อ่ะไม่มีอะไรให้มีแต่ของ
เออ
แข่งไม่ได้
โอ้ยได้เลย
แต่ตั้งใจหามาให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ของเบียร์ก็มี
มิมถ่ายกับมุกไหม มิมยังไม่ได้ถ่ายเลย
ภูมิโทรศัพท์มันร้อน
เหมือนกันเหมือนกันใหญ่ไหมอ่ะมัน
ไม่ให้ถ่าย อุณหภูมิมันร้อนมันเตือนมาแล้วเนี่ย
ใช่มันจะดับ
นี่ผ่านมองไม่เห็น
ได้ เขาบอกว่าเราอยู่ในนรกค่ะตอนนี้ร้อนมาก
เป็นนรกที่มีความสุขที่สุดเลย
อุณหภูมินรกแต่ว่าข้างหน้าสวรรค์
เป็นนรกที่ที่ที่เย็นเย็นใจ แต่ร้อนกาย